สวัสดีครับ นะฮะผมหมอจุ๊บนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาเลือกกระเป๋าเงินกัน นะครับสำหรับการเลือกกระเป๋าเงินวันนี้นะครับเป็นการดูนะครับกระเป๋าเงินที่เสริมธาตุน้ำนะครับคือสีโทนน้ำตาลนะมันจะเป็นสีโทนน้ำตาลซึ่งสีโทนนี้จะส่งผลให้เกิดเงินหมุนประเภท ความถี่สูงนะฮะเงินเข้ารายวันนะฮะเงินเข้าทุกวันวันละหลายๆครั้งนะฮะและเป็นงานประเภทที่แบบว่า ลูกค้าเยอะหน่อยนะครับหรือประเภทงานช่างหรือประเภทขนส่งนะครับหรือประเภทที่ต้องมีการแพ็คมีการยกนะครับนะฮะหรือพวกขายของออนไลน์นะครับแม่ค้าที่ต้องการแพ็คนะครับก็ใช้เทคนิคนี้ได้นะครับคือจะช่วยให้ลูกค้าเยอะขึ้นนะครับงานเข้าเยอะขึ้นนะครับ สำหรับการเลือกกระเป๋าแบบนี้นะครับก็จะต้องอยู่ในหมวดสีน้ำตาล นะครับแต่ทีเนี้ย มักมีหลายคนพลาดกันเยอะนะครับพอบอกว่าให้ซื้อกระเป๋าหนังสีน้ำตาลนะครับแล้วจะเหมาะกับดวงนะครับก็เลือกมาผิดเฉดกันเยอะเลยนะครับก็เลยมา ทำคลิปนี้ให้ดูนะครับว่าวิธีการดูเนี่ยดูยังไงนะฮะเฉดเนี่ยการตีความแบบไหนนะครับอันนี้เฉพาะสีน้ำตาลนะครับซึ่งก็ถ้าผิดเฉดเนี่ยการส่งผลคนละเรื่องเลย นะครับจากที่แบบว่าเงินเยอะๆเงินเข้าเยอะๆงานเข้าเยอะๆเนี่ยกลายเป็นตรงกันข้ามเลยเนี่ยนี่ก็คือการ เลือกสีที่ผิดนะครับวิธีการนี้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับกรณีต้องการเงินเข้าความถี่สูงนะครับประเภทที่แบบว่า ถี่ๆเลยอะหรืองานช่างงานอู่ก็ตามเนี่ยนะครับก็จะต้องใช้กระเป๋าโทนนี้นะจะดีที่สุดนะครับวิธีการดูนะครับ มันจะมีน้ำตาลเนี่ยผมเลือกมาประมาณ6เฉดหลักๆนะครับแบบไหนจะดีที่สุด นะครับ มันส่งผลต่างกันหมดเลยนะฮะนะครับส่งผลต่างกันหมดเลยนะครับสีแบบนี้นะครับ แบบแรกนะครับเป็นออกน้ำตาลออกครีมครีม นะฮะเนี่ยสีออกครีมครีมออกสว่างสว่างหน่อยนะฮะถัดมาอมส้มนิดนึงนะครับถัดมาอีกนี่ออกส้มแล้วนะฮะถัดมาออกสีน้ำตาลแล้ว เป็นสีออกน้ำตาลแล้วนะน้ำตาลเริ่มเข้มขึ้นนะครับถัดมาอันนี้ก็จะเป็นสีอมเขียวๆนะครับถัดมาอีกนะครับอันนี้เข้มจัดเลย นะครับอันนี้จะออกเข้มจัดเลยถามว่าควรจะใช้น้ำตาลแบบไหนดีนะครับ นะฮะวิธีการดูนะครับคือให้เราเปรียบเทียบนะครับเงินเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะครับ ปริมาณน้ำที่เป็นลักษณะความถี่สูงเนี่ยเงินความถี่สูงอ่ะจะสัมพันธ์กับน้ำที่มันเคลื่อนไหว นะครับน้ำที่มันเคลื่อนไหวหรือน้ำหลาก นะครับหรือน้ำในเวลาเราเข้าไปเวลาเราเดินลงไปใน เหมือนเราเหยียบลงไปในน้ำทะเลอ่ะ แล้วฝุ่นมันขึ้นมานั่นคือน้ำมันเคลื่อนไหวนะครับแล้วมันจะ หมายถึงว่าน้ำมันตื้นนะพอเหยียบลงไปปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะเปลี่ยนสีทันที นะครับหรือเหยียบบนน้ำตกก็ตามจากน้ำใสๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีนี้นะครับอันนี้คือธาตุน้ำตื้นนะครับส่งผลต่อเงินมูลค่าต่ำแต่ความถี่สูงเพราะว่ามันเคลื่อนไหวเร็วนะฮะมันไม่ได้นิ่งนะครับสีจึงต้องสัมพันธ์กันนะครับวิธีการเลือกนะครับให้เลือกเฉดที่มีธาตุน้ำพวกนี้เด่น นะครับการเทียบนะครับ แบบที่1ได้นะแบบเนี้ยเนี่ยแบบนี้เลยนะครับได้ถัดมาอันนี้ได้ อันนี้ได้นะครับถัดมาอันนี้ก็ยังพอได้ ยังพอได้นะครับยังพอได้นะครับพวกนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ได้เสริมเงินเก็บและไม่ใช่ลักษณะความถี่สูงด้วยนะครับไม่ได้กระตุ้นหมุนการหมุนเงินอีกแล้วนะครับเพราะถ้าสีเป็นเฉดนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ คือเวลาเราดูนะ นอกจากจะสัมพันธ์กับแหล่งน้ำนะครับให้เราเทียบ นะครับให้เราเทียบกับ ไม้เนื้ออ่อนและไม้เนื้อแข็ง นะครับสีที่หมายถึงเงินหมุนความถี่สูงเนี่ยสีน้ำตาลเฉดของมันเนี่ยจะคล้ายกับไม้เนื้ออ่อนหรือไม้ที่โตเร็ว นะครับให้เราลองหักดูนะครับต้นไม้เล็กๆที่มันขึ้นข้างทางอ่ะข้างถนนหรือเวลาตามชนบทหรือตามกรุงเทพในเมืองก็ตามอ่ะ มันจะมีต้นไม้ที่งอกเร็วๆอ่ะ นะฮะที่แบบต้องตัดเดี๋ยวต้องตัดอ่ะมันเป็นไม้แบบ ไม้เล็กๆอ่ะนะพอเราหักออกเนี่ย เนื้อไม้มันจะออกขาวๆออกขาวๆออกเหลืองๆอ่ะนะฮะออกเหลืองๆทองๆประมาณนั้นน่ะนะฮะสีเฉดมันจะประมาณนั้นแหละนะครับก็คือนั่นแหละน้ำตาลนั่นแหละนะครับถ้าเทียบอีกแบบก็คือกระดาษลัง นะครับในกรณีเนื้อไม้นะครับถ้าสมมุติว่า มันเข้มขึ้น นะเนื้อไม้มันเข้มขึ้นเนี่ยมันจะไม่ใช่ไม้เนื้ออ่อนมันจะจัดอยู่ในประเภทไม้ที่โตช้า นะพวกไม้โตช้าเนี่ยเนื้อไม้มันจะเข้มนะครับเท่ากับว่ายิ่งสีเข้มเท่าไหร่ความถี่ค่าความถี่มันจะยิ่งต่ำลงเท่านั้นแล้วค่าธาตุน้ำถ้าสมมุติว่ายิ่งเข้มขึ้นเท่าไหร่ค่าธาตุน้ำมันจะน้อยลงเท่านั้น ให้เราดูดินนะครับดินที่ชุ่มน้ำอมน้ำเยอะๆเนี่ยนะครับแบบว่าใกล้ทะเลอย่างเงี้ยให้เราดูนะครับอย่างที่ติดทะเลเลยชายหาดเนี่ย มันจะออกสีทรายๆมันจะออกสีครีมหรือน้ำตาลออกสว่าง นะฮะออกสว่างนะมันถือเป็นเฉดเดียวกันนะก็คือสีของทรายนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่อมน้ำหรือมันไม่ได้ใกล้แหล่งน้ำประมาณเนี้ย ดินมันจะดำเต็มไปด้วยฝุ่นมันไม่ได้ชะล้างนะครับมันก็จะออกเป็นสีดินร่วน นะครับอันนี้ก็คือถ้าสีแบบนี้นะครับมันจะสัมพันธ์กับดินร่วนนะครับและไม่ได้หมายถึงเนื้อไม้แล้วมันจะเป็นเปลือกไม้ถ้ามันออกเข้ม นะฮะถ้าเปลือกไม้เนี่ยค่าความเป็นธาตุน้ำเนี่ยมันจะน้อยลงเพราะมันจะแห้ง นะฮะถ้าเฉดแบบนี้นะครับส่งผลเสียนะครับกรณีนี้มีลายนะครับอันนี้ถัดมาแบบนี้นะครับ สีแบบนี้นะครับถ้าอมเขียวแบบนี้แล้วผสมน้ำตาลอย่างนี้อันนี้เสียจัดเลยนะครับเพราะสีเขียวคือสีของความอุดมสมบูรณ์นะฮะคือสีของธาตุเงินเหมือนกันถ้าสมมุติว่ามันเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับมันจะสัมพันธ์กับใบไม้ที่มันแห้งแล้วนะใบไม้ที่มันแห้งแล้วที่มันตกแล้วที่มันเน่าแล้วนะซึ่งใบไม้โดยทั่วไปอ่ะนะครับคือใบไม้สีแบบนี้มันก็มีแต่เราวัดจากค่าเฉลี่ยคือโดยทั่วๆไปมันจะเป็นสีเขียว เป็นสีเขียวจัดนะฮะถ้ามันเหี่ยวมันตกหรือมันเน่ามันจะออกสีเขียวๆแบบนี้แหละสีเขียวตุยๆแบบนี้แหละนะครับอันนี้ธาตุน้ำเสียอันนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็อันนี้มีลายแตกแบบนี้ไม่ได้นะฮะการเลือกกระเป๋าเงินนะครับห้ามเลือกที่เป็นลายแตกๆแบบนี้เป็นหนังแต่ว่า ห้ามให้มันให้ลายมันเป็นขุยหรือแตกแบบนี้เพราะว่ามันจะส่งผลให้เก็บเงินไม่ได้นะครับทีนี้ถัดมานะครับอันนี้ไม่ใช่สีของธาตุน้ำแล้วนะครับอันนี้ออกน้ำตาลเข้มออก โกโก้แล้ว นะฮะอันนี้จะให้ความร่วน สีโทนเนี่ยจะให้ความร่วน นะมันจะคล้ายๆส่งผลดินร่วนมันจะไม่จับติดกันนะซึ่งธาตุน้ำเนี่ยมันจะหนืดนะแต่อันเนี้ยสีน้ำตาลเข้มแบบเนี้ยมันจะส่งผลแบบร่วนนะครับซึ่งจะส่งผลให้สิ่งที่ทำมาพังไปสิ่งที่ทำมาสูญไปสิ่งที่ทำมาสูญไปนะครับสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้จึงไม่เหมาะกับการใช้เป็นกระเป๋าเงินนะถ้าดำดำไปเลยดีกว่า นะครับอันนี้ไม่ได้นะสามแบบนี้ไม่ได้แล้วทีนี้เฉดที่ใช้ได้ ทีนี้พอเรามาดูนะครับพอเราเข้าใจธาตุน้ำแล้วนะครับมันจะออกสว่างให้เราเทียบเลยนะว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำหรืออะไรที่มันใช้น้ำอย่างต้นไม้อย่างเงี้ยไม้เนื้ออ่อนมันจะออกสว่างใช่ไหมฮะให้เราเทียบก็คือสีไม้ยางพารา ถ้าดินใกล้แหล่งน้ำให้เราเทียบคือแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่สุดก็คือทราย นะฮะสีของทรายนะครับหรือสีของไม้เนื้ออ่อนนะฮะอันนี้จะมีธาตุน้ำที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดนะครับก็คือเทียบก็คือแบบนี้ แล้วถ้ามันอมส้มแหละ ถ้าบางคนแบบชอบเฉดอมส้มขึ้นมาล่ะมันจะส่งผลอย่างไรนะครับ ส้มเนี่ยนะครับคือการผสมกันของสีแดง นะแดงพอผสมเหลืองปุ๊บ มันจะออกเป็นสีส้มนะครับถ้าออกส้มมากเท่าไหร่หมายถึงปริมาณธาตุไฟ นะฮะธาตุไฟที่มากขึ้นเท่านั้น นะครับในกรณีถ้าเพิ่มส้มเข้ามานะครับจะมีลักษณะของการเดินทางมากขึ้นหรือเกี่ยวข้องกับอสังหาหรืออาคารมากขึ้น นะเพราะสีส้มเนี่ยเป็นสีที่เกี่ยวข้องกับสนิมหรืออิฐหรือ มันจะเกี่ยวข้องกับอิฐเหล็กปูนประมาณเนี้ยเหล็กประมาณนี้ นะครับ ถ้าออกส้มแล้วเนี่ยมันจะเป็นธาตุไฟนะฮะซึ่งธาตุไฟเนี่ยยิ่งมากเท่าไหร่จะลดธาตุน้ำลงเท่านั้นนะครับพอเราใช้สีส้มมากขึ้นงานก็จะเข้ามากขึ้น นะฮะมันไม่ใช่งานเข้ามากขึ้นคือหมายถึงว่าต้องเคลื่อนไหวบ่อยขึ้นต้องไปนู่นมานี่ต้องไปนู่นมานี่ต้องไปนู่นมานี่ทำให้เก็บเงินไม่ได้ นะฮะคือธาตุไฟมันจะเสริมชื่อเสียงแต่มันจะลดเงินเก็บเรานะครับคือถ้าซ่อมก็คือซ่อมอันนี้กำลังดีเนี่ยซ่อมตัวนี้กำลังดีนะครับแต่ถ้าซ่อมแบบนี้เลยเนี่ยคือมันออกร้อนแล้ว เป็นโทนร้อนแล้วคือกระเป๋าเงินนะครับอย่าออกร้อนเป็นโทนร้อนเกินไปเช่นกระเป๋าออกสีส้มปี๊ดหรือสีแดงปี๊ดอย่างเงี้ยมันจะเก็บเงินไม่ได้นะครับพอสมมุติว่ามีรายจ่ายอะไรขึ้นมาหรือมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะทวีคูณ นะครับมันจะทวีคูณมากขึ้นนะครับคือถ้าสมมุติว่าเราใช้สีที่เป็นโทนเย็นไปเลยโทนน้ำไปเลยเนี่ยนะครับมันก็จะ ลดปัญหาตรงนี้ได้ดีกว่านะครับการเลือกนะครับก็คือให้ออกเหลืองหรือออกเหลืองออกครีมออกเหลืองนะฮะครีมสว่างเนี่ยเหลืองๆแบบนี้สีออกเนื้อไม้หรือสีกระดาษลังอ่ะ นะถ้าเราใช้สีแบบไหนมันจะกระตุ้นการทำงานของสิ่งที่เป็นสีแบบนั้นมันก็กระตุ้นให้เกิดการเพ็กด้วยนะครับหรือออกอมส้มนิดๆพอนะครับอย่าให้ออกแดงเกินไปนะครับถ้าแดงเกินไปเก็บเงินไม่ได้หรือถ้าน้ำตาลเกินไปหรือแตกหรือออกอมเขียวหรือเข้มเกินไปมันก็ไม่ใช่ธาตุน้ำแล้วมันจะส่งผลไม่ได้นั่นเองนะครับวิธีการเลือกกระเป๋าหนังนะกระเป๋าหนังสีน้ำตาลก็คือการดูก็คือ ให้ดูแบบนี้นะครับนะฮะเพื่อที่จะได้ ใช้กระเป๋าหนังที่มงคลที่สุดเพราะว่าสีโทนนี้ก็เป็นสี ที่มงคลที่ผมแนะนำนะครับในงานประเภทพวกนี้แหละพวกอู่พวกเจ้าของกิจการเจ้าของโรงงานประเภทนี้มันจะกระตุ้นให้งานเข้าตลอดเวลานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับหากชอบก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง YouTube หมอจุ๊บด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ